โอกาสสางแค้นมาแล้วเสือแบล็คจ้องล่าแค้นเคียมรัน เพราะแค้นนี้ต้องชำระให้ได้ สวัสดีครับแฟนมวยวันนี้ก็จะพูดถึงเสือแบล็คทอพันสี่สิบเก้าที่ล่าสุด ก็ได้คิวเสียบแทนกุหลาบดำเป็นที่เรียบร้อยอได้คิวล่าแค้นเคียมรันนาบัตติ ในศึกวันลุมพินีครั้งที่ หกสิบแปด นัดใหญ่ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับ เมื่อปีก่อนเคียมรันนาบัตติก็เคยอัดเสือแบล็คน็อกคาเวทีมาแล้วที่ประเทศรัสเซียนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าไฟต์นั้นเนี่ยเสือแบล็คโดนน็อกเพียงแค่ยกหนึ่งเท่านั้น ด้วยเวลาเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด วินาทีนะฮะ เรียกได้ว่าเสือแบล็คก็แค้นฝังหุ่นมากๆนะฮะ เพราะว่าแค้นมาเป็นปีแล้ว ได้เวลาเอาคืนแล้วนะฮะ บอกเลยว่าวันนั้นไม่เหมือนวันนี้แน่นอน เพราะว่าเสือแบล็คเขาก็ฟอร์มสดสุดๆนะฮะ หกไฟต์หลังสุดของเขาไม่แพ้ใครเลย หกไฟต์ไร้พ่ายในวันแชมเปี้ยนชิพ จะเป็นเครื่องการันตีเครื่องพิสูจน์ว่าไฟต์นี้เขาจะมาแก้มือล้างตามาล่าแค้นเคียมรันให้ได้นะครับ หลังจากที่เสือแบล็คทอพันสี่สิบเก้าได้เซ็นสัญญาขึ้นสู่วันใหญ่ ด้วยการเอาชนะน็อกเคกโกลี่ยอดมวยจากไอร์แลนด์ในศึกวันลุมพินีครั้งที่ สี่สิบหก ที่ผ่านมานะฮะ แล้วก็ชนะมาต่อเนื่องเลยเอาชนะสเตฟานโคโรดี้หรือว่าสเตฟานพีเคแสนชัยในศึกวันไฟในครั้งที่ สิบแปด หลังจากไฟนี้เขาก็ได้รับบาดเจ็บที่นิ้วมือทำให้เขาต้องพักรักษาตัวไปร่วมๆสามเดือนนะฮะ แล้วไฟล่าสุดเขากลับมาพังงานอีกครั้งด้วยการเอาชนะคะแนนวลาดิเมียร์คุสมินยอดมวยจากรัสเซียไปแบบเอกฉันท์ทั้งสามเสียงนะฮะ ถือว่าเป็นโอกาสดีของเสือแบล็คทอพันสี่สิบเก้านะฮะที่ได้โอกาสแก้มือล้างตากับเจ้าเคียมรันนาบติ หลังจากที่กุหลาบดำสจพิกุไทยได้มีการบาดเจ็บทำให้ถอนชกไปที่ชกกันในวันศุกร์นี้นะฮะในศึกวันลุมพินีครั้งที่ หกสิบสี่ โอ้โหแล้วโอกาสก็มาถึงนะฮะและเจ้าเคียมรันเนี่ยก็ได้เผยนะครับว่าเจ้าตัวก็เสียดายเหมือนกันนะฮะที่พลาดเจอกับกุหลาบดำแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะมาเจอกับคู่ปรับเก่าอย่างเสือแบล็คตะพานสี่สิบเก้าเขาก็รู้ทางดีนะเพราะว่าเขาเคยเอาชนะน็อกได้ที่ประเทศรัสเซียนะครับ โดยก่อนหน้านี้เคียมรันก็เคยเผยนะครับว่าผมอยากให้โอกาสกับเสือแบล็คได้ล้างตาเพราะปีก่อนเขาชกที่บ้านผมเขาโดนผมน็อกด้วยเวลาเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด วินาทีเท่านั้นตอนนี้ผมมาถึงถิ่นเขาผมอยากให้โอกาสเขาได้แก้มือนะฮะแล้วผมจะน็อกเขาเป็นครั้งที่สอง โดยเจ้าเคียมรันเนี่ยก็ได้มั่นใจแบบสุดขีดนะครับว่าเขาจะย้ำแค้นเสือแบล็คให้ได้เป็นรอบที่สองแน่นอนเพราะว่าเขาก็เคยเอาชนะน็อกเสือแบล็คมาแล้วรู้ทางดีนะฮะว่าจะต้องชกแบบไหนจุดอ่อนของเสือแบล็คอยู่ตรงไหนนะฮะโอ้โหบอกเลยว่างานนี้เสือแบล็คเหนื่อยแน่นอนครับเพราะว่าต้องมาเจอกับเคียมรันที่เขาโอ้โหทั้งหมัดหนักทั้งเร็วเข้าออกไวเป็นนักชกรัสเซียที่แบบอันตรายหนักทุกลูกนะครับ กลับไปที่เสือแบล็คเขาก็ได้มั่นใจเหมือนกันว่าเขาจะล้างแค้นเจ้าเคียมรันให้ได้นะครับโอ้โหเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็มั่นใจในสภาพร่างกายของตนเองนะครับว่าซ้อมดีมาตลอดซ้อมรอรายการมาตลอดนะฮะโอ้โหร่างกายของเขาก็ดีวันดีคืนนะฮะเตรียมตัวที่จะมาสู้กับเคียมรันได้แบบเต็มกำลังนะฮะแบบเอ้ยเต็มสูบเลย เสือแบล็คฝากถึงเคียมรันว่าวันนั้นไม่เหมือนวันนี้แน่นอนวันนั้นเนี่ยติดประมาทไปหน่อยอ่าวันนี้จะมาชกแบบรัดกุมชกให้แบบละเอียดนะฮะให้รอบคอบมากกว่านี้เพื่อที่จะสู้กับเคียมรันได้แบบสนุกสูสีแล้วก็จะมาล้างแค้นให้ได้นะครับ ก็ฝากแฟนมวยชาวไทยอย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์ให้เสือแบล็คด้วยนะฮะบอกเลยว่างานนี้เหนื่อยหน่อยแต่สนุกแน่อ่าเสือแบล็คจะแก้มือล้างตาเคียมรันได้หรือไม่ก็รอลุ้นนะฮะในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะฮะในศึกวันลุมพินีครั้งที่ หกสิบแปดอ่าณสนามมวยเวทีลุมพินีนะฮะแฟนมวยก็อย่าพลาดชมนะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดผมขออภัยแฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะติดตามข่าวสารวงการ MuayThai รวดเร็วทันใจฉับไวอย่าลืมไปติดตามกันได้ที่ แอดไลน์ พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม